ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 120,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.7% ต่อปีนะครับ ฝาก 120,000 บาทได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย สิทธิประโยชน์บัญชีเงินฝากประจำทันใจ 12 เดือนนะครับ 1. มอบดอกเบี้ยสูงสุดถึง 1.7% ต่อปี 2. รับดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชี และมีการหักภาษีณที่จ่าย 15% ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร 3. เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 100,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทสำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดา กรณีเงินฝากบางส่วนหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดธนาคารจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเป็นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคาร และหักคืนดอกเบี้ยส่วนที่เกินไป สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำมาฝากเพิ่มหลังจากที่วันเปิดบัญชี หรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเปิดบัญชีครั้งแรก หรือจำนวนเงินฝากต่อ และจะคำนวณดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ และหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก สามารถถอนเงินฝากส่วนเกินได้ทั้งจำนวน แต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อ หากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าเงิน ที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก หรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไข ของบัญชีเงินฝากประจำทันใจ ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีณที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีหักณที่จ่ายธนาคารจะหักคืนเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคาร ทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษี หักณที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบระยะเวลาฝากลูกค้าต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือประสงค์ ฝาก ประเภทบัญชีเงินฝากอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้ ผู้ฝากจะติดต่อแจ้งความประสงค์ ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากในช่วง 1 เดือนนะครับ ช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคาร และคิดอัตราดอกเบี้ยตามประกาศในขณะนั้น จากยอดเงินคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวัน และหักภาษีณที่จ่ายที่ผู้ฝากติดต่อกับทางสาขาที่เปิดบัญชี แจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจ หรือวันที่พ้น ระยะเวลา 1 เดือน นับตั้งแต่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาเปิดบัญชีภายในระยะเวลา 1 เดือน นับจากวันที่ฝากครบ วันที่เงินฝากครบกำหนด บัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวน และอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคาร แคมเปญนี้นะครับสามารถเริ่มออมกับธนาคารไทยเครดิตได้นะครับตั้งแต่ 21 ตุลาคม 2568 หรือจนกว่านะครับแคมเปญนี้จะสิ้นสุดลงนะครับหรือจนกว่า คนจะฝากจนเต็มนะครับเต็มที่ประกาศเอาไว้นะครับก็จะหยุดนะเพราะนั้นสามารถที่จะไปฝากเงินได้ที่ธนาคารไทยเครดิตทุกสาขานะครับหรือโทรสอบถามเพิ่มเติม 026975454 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง 026975454 นะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 120,000 บาท ดอกเบี้ย 1.7% จำนวนวัน 365 วัน ดอกเบี้ยรับ 2,040 บาท รับอัตราดอกเบี้ยไปเลยนะครับ สรุปเงินต้น 120,000 บาท บวกดอกเบี้ย 2,040 บาท เป็น 122,040 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 20,000 บาท ไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายรับดอกเบี้ยไปเต็มๆ เน้นๆ นะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามได้ตลอดเวลา ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยเดี๋ยวเรากลับมาคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ไทยเครดิตนะครับเงินฝากประจำทันใจดอกเบี้ย 1.7 กันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับจะ ผลัดเปลี่ยนตัวเลขไป ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ